ชื่อเกาหลีของคุณคืออะไร เทียบกับชื่อเล่นอักษรภาษาอังกฤษ A ก็คือเซ B ก็คือโบ C คยอน D ก็คือดา E ก็อึน F คืออี G ก็คือเอ H ฮุน I ก็คืออิม J จิน K คโย L ลี M ก็คือมี N ก็คือนา O ก็คืออา P ก็ยอง Q ควอน R อยอน S ซา T แท U ก็คือยูน V นี่เหมือน R เลยเนาะ นา W ก็คือโย X ฮโย Y ยอน Z หรือ Z ก็คือริ ไหนมีชื่อเกาหลีว่าอะไรกันบ้างเอ่ย